สวยทุกบิน ฟินทุกคู่ ผมเกียร์ฟอเวิร์ดมาจัดให้ทุกท่านแล้วครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมกับเกียร์ฟอเวิร์ดนะครับ ฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับ เป็นคู่ระหว่าง ยูเวนตุสนะจะต้องเปิดบ้านพบกับกายารี่นะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ฟอเวิร์ดมองแบบนี้แล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับยูเวนตุสเองช่วงนี้ผมบอกตรงว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยนะเพราะว่าหนึ่งเลยแหละคือยูเวนตุสเป็นทีมที่เกมรุกห่วยแตกนะครับแต่เกมรับดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าวันนี้เนี่ยเจอกับกายารี่ที่ปกติแล้วเล่นกับทีมใหญ่มักจะแพ้แค่ หนึ่ง ประตู วันนี้เท่าที่มองจากแนวต้านและก็โจทย์เนี่ยยูเวนตุสต้องชนะถึง สอง ประตูนะครับผมว่าเป็นอะไรที่มากเกินไปสำหรับทีมที่ไม่ได้เป็นทีมที่มีเกมรุกดีขนาดนั้นนะครับและดูจากแนวต้านวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเอ็นเอียงโมเมนตัมนะครับไปทางฝั่งของกายารี่อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับหนึ่งตัวชัวร์จัดมองไปที่กายารี่ครับจัดหนักจัดเต็มนะฮะผมว่าคืนนี้กายารี่ไม่น่าแพ้เกิน หนึ่ง ประตูครับ